มั่นใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแน่ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค
ก่อนอื่นพี่เอก็ขอประกาศแจ้งข่าวสำหรับคนที่อยากเรียนแต่งหน้ากับพี่เอทุกคนนะคะ สืบเนื่องจากมีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะในหลายช่องทาง ว่าอยากเรียนแต่งหน้ากับพี่เอ ตามความตั้งใจของพี่เอนะคะ พี่เอจะเปิดสอนเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ครั้งนี้ถูกน้องๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมาก พี่เอก็จะขอเปิดสอนอีกครั้งนะคะ เพียงสองคลาสเท่านั้นนะคะ จะเปิดสอนคลาสแรก เดือนกันยาวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด และคลาสที่สองนะคะ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพียงสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ คลาสละสี่วันค่ะ สำหรับผู้สนใจโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เป็นการสอนแบบตัวต่อตัวเช่นเดิมนะคะ แต่ต้องจองที่นั่งกันล่วงหน้านะคะ รับแค่คลาสละไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่คลิกกันเข้ามาดูพี่เออีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เราก็มาอยู่กันที่ อี พี ยี่สิบเก้า ค่ะ แต่งหน้าเจ้าสาวเย็นนะคะ เจ้าสาวของเราในวันนี้ ชื่อคุณน้องหมิวค่ะ เริ่มแรกพี่เอก็จะติดเทนนะคะ ติดเทนเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เอก็จะฉีดน้ำแร่แล้วก็ลง primer ค่ะ แล้วพี่เอก็จะเกลี่ย primer ให้ทั่วหน้านะคะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งนะคะ เกลี่ย primer ไปตามรูขุมขนนะคะ อย่าทวนรูขุมขนค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะลงรองพื้นค่ะ แล้วก็เกลี่ยรองพื้นให้ทั่วหน้าเช่นกันค่ะ อย่าลืมบริเวณลำคอด้วยนะคะจากนั้นพี่เอก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ กลบบริเวณรอยคล้ำใต้ตานะคะ แล้วพี่เอก็จะใช้สีลิปสติกของ โอ ซี ซี นะคะ มาลงแก้มนะคะ ใช้เป็นรูทแก้มค่ะแล้วพี่เอก็จะลงไฮไลท์นะคะ ที่เป็น shimmer เนื้อครีมค่ะ ของสลีกนะคะ บริเวณจุดตกกระทบของแสงนะคะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะลงแป้งค่ะ แป้งที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้เป็นของโซรานะคะ พี่เอใช้วิธีกดแป้งให้ทั่วหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมลงแป้งบริเวณลำคอด้วยนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะลงไพรเมอร์ตาค่ะ พี่เอใช้ไพรเมอร์ตาของนิกนะคะ ค่ะพอพี่เอลงไพรเมอร์ตาเสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะเขียนขอบตาล่างนะคะ ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะรอให้ไพรเมอร์ตาเซ็ตตัวค่ะ แล้วพี่เอก็จะมาลงอายแชโดว์นะคะ โดยพี่เอใช้อายแชโดว์สีอ่อนนะคะ ลงบริเวณหัวตาก่อนค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้อายแชโดว์สีชมพูอมม่วงนะคะ ในพาเลต Too Faced The Sexy of Return นะคะ ลงทั่วเปลือกตาเลยค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้สีน้ำตาลในพาเลตเดิมนี้แหละค่ะ คัดเบ้านะคะ อย่าลืมลงทับบริเวณขอบตาล่างด้วยนะคะ และพี่เอก็ใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ เข้มขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งนะคะ มาคัดเบ้าซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นเบ้าที่ชัดขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้อายแชโดว์ของ Dior นะคะ ที่เป็นกากเพชรค่ะ มาแตะบริเวณเปลือกตานะคะ แล้วพี่เอก็จะตามด้วยการกรีดอายไลเนอร์นะคะ เวลาพี่เอกรีดอายไลเนอร์พี่เอจะเริ่มจากหางก่อนนะคะ พี่เอจะตั้งฉากที่หางก่อนค่ะ แล้วก็ลากจากส่วนหัวไปหาหางนะคะ เพื่อให้ดูแล้วหางอายไลเนอร์ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะดัดขนตานะคะ พี่เอดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาค่ะ ทำสองข้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้ดินสอที่เป็นกากเพชรนะคะ แต้มบริเวณหัวตาเบาๆทั้งสองข้างค่ะ แล้วพี่เอก็จะต่อด้วยการเขียนคิ้วค่ะ โดยพี่เอล่างโครงคิ้วก่อนนะคะ ทั้งสองข้าง ค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้อายแชโดว์เขียนคิ้วนะคะ ของอีลามาสกานะคะ เติมเต็มคิ้วค่ะ แล้วก็ไล่บริเวณหัวคิ้วเบาๆนะคะ จากนั้นพี่เอก็ใช้สีบรอนเซอร์ของ Wet n Wild นะคะ ไล่สันจมูกค่ะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะติดขนตาปลอมนะคะ พี่เอใช้ขนตาบอกต่อนะคะ ซ้อนกันสองชั้นค่ะ แล้วพี่เอก็จะตามด้วยสีบรอนเซอร์ของ Wet n Wild นะคะ เอามาตีกรอบหน้าค่ะ คอนทัวร์หน้าเบาๆนะคะ และพี่เอก็จะตามด้วยไฮไลท์นะคะ ที่เป็น shimmer ค่ะของ Too Faced ค่ะ ลงบริเวณจุดตกกระทบของแสงนะคะ ลิปสติกวันนี้พี่เอเลือกใช้ของลามคามนะคะ เป็นสีนูดอมชมพูค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็ใช้สีแดงนะคะ ทาด้านในของปากค่ะ จากนั้นพี่เอก็มาเติมแก้มเบาๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายพี่เอก็จะฉีดน้ำแร่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำผมกันนะคะ ก่อนอื่นพี่เอก็จะมาไดรั้งโคนผมก่อนค่ะ ไดรั้งโคนผมเสร็จแล้วพี่เอก็จะแบ่งผมเป็นครึ่งหน้ากับครึ่งหลังนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นช่อซ้ายขวาค่ะ โดยพี่เอจะม้วนผมทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะเริ่มยีผมจากครึ่งหลังที่พี่เอได้แบ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทำหลังเต่าค่ะ และพี่เอก็จะค่อยๆหวีหลังเต่านะคะ ให้โค้งสวยงามค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะไล่เก็บผมไปทีละช่อนะคะ เพื่อที่จะทำทรงพวงองุ่นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะเก็บผมช่อหน้านะคะ ทำผมเสร็จแล้วพี่เอก็จะมาไล่ติด มุกที่เป็นดอกเล็กๆนะคะ แซมไปทีละดอกทีละดอกนะคะ ดูระยะห่างให้สวยงามค่ะ แล้วพี่เอก็ใช้สเปรย์ฉีดเก็บลูกผมนิดหน่อยนะคะ ค่ะก็จะเสร็จงานแล้วนะคะ พี่เอก็จะมาทาลิปกลอสนะคะ ให้เจ้าสาวค่ะ แล้วก็แอบเติม shimmer นะคะ บริเวณตัวแล้วก็บริเวณหน้านิดหน่อยค่ะ เพื่อความเป็นประกายนะคะ แล้วก็ลูบๆนะคะ ให้ shimmer กระจายตัวออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามพี่เอกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ